มาได้ก่อน มาไกลมาก มาจากไหน อเมริกา ซื้อตั๋วมาเมื่อวานเพื่อ มาหาผู้ชาย ว้าว Amazing เป้าหมายชัดเจนดีมาก การที่เราจะบ้าผู้ชายได้ขนาดนี้ไม่ใช่เรื่องปกติ แต่ก็คือมามาธุระแหละใช่ไหมก็มีธุระด้วย ก็อาศัย มาหาแม่แล้วมาหาเบิ้ลด้วยมาหาเบิ้ลก่อน หาลูกเขยของแม่ด้วย หรือว่าแม่คิดอะไรอยู่อ่ะ อยากเย็ดเขาละสิ
อะไรกัน
หยอกหยอกหยอกผมชอบหยอก กินได้กินไม่ได้กินไม่ได้เพราะว่าพรุ่งนี้ถ่ายรายการเช้า รายการเช้า เสียงคุณใหม่เลย กูว่าแล้วจะโดนยิงโอ้ กูร้องเพลงไม่มีความสุขเลยทีนี้ โอ้ตายแล้ว ครับผม อ่ะทีละคนทีละคนอย่าไม่ต้องแซนด์วิช ขอบคุณด้วยนะโอ้ กะเพราหมูกรอบมากดี เฮ้ยกูบอกแล้วทีมกูไม่แพ้ไปสัก รู้จักเปล่าแมนยูอ่ะไอ้เหี้ย ขอแล้วครับ ขอบคุณครับ กะเพราหมูกรอบ โอเคขอบคุณมากหิวข้าวผมไม่ได้กินข้าวเลย ตื่นขึ้นมาย้ำเศร้าย้ำแห้งเราในหัวอยู่ เลยนอนในรถตู้ข้าวน้ำบ่ทันกิน ศิลปินตัวน้อยคอยหา คอยหา หา ไอ้ความมืดกินบ่ผมมีสอน เออ พิเศษด้วยนะครับวันนี้ Happy Birthday พี่ป๊อกใช่ไหมวันเกิด เอฟ ซี มาดู ขอให้มีความสุขมากนะครับแข็งแรงแข็งแรงตลอดไป กลับไปสบายดีมีเงินใช้รักกันไปนานๆครับ รักเบิ้ลรักผัวตัวเองด้วย